ตัวนี้จะเป็นแบบสีมัดย้อมนะคะ จะเป็นแบบสีรุ้งๆหน่อย ส่วนนี้ก็จะเป็นสีดำนะคะ ถ้าแบบ เราไม่พกผ้าอะไรเงี้ยก็จะเป็นดำแบบนี้เลย นี่จะมาให้ดูสองคู่นี้นะคะว่า มันเป็นยังไง สองคู่นี้ก็คือเหมือนกันเลยนะคะ นี่ ต่างกันแค่สีค่ะ <laughs> อืม พื้นหลังนะคะ ถ้าสีมัดย้อมเนี่ยจะเป็นแบบ นี้ สีแบบ ออกน้ำตาลน้ำตาลหน่อยค่ะ แต่ว่าตัวเนี้ยสีดำก็จะเป็นพื้นดำเลยนะคะ KEEN ตัวเนี้ย แบรนด์ KEEN ก็เหมือนกันเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็มีอะไรหยักๆตรงนี้ด้วยนะคะเนี่ย กันลื่นนะคะ อ๋อ เดี๋ยวให้ดูพื้นนะคะ ตัวนี้ แต่ไซส์ตัวเนี้ยจะไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้จะ ความยาวของรองเท้าจะอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดห้า ค่ะ ตัวเนี้ยจะอยู่ที่ ยี่สิบหก เซนนะคะ นี่ ส่วนข้างใน นี่ ข้างในนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบเขาจะ เป็นลายพื้นนะคะ แล้วก็จะมี KEEN ปัก KEEN ตรงนี้นะคะ นี่ แบบนี้เลย อ๋อ ลืมไปเลย รอบที่แล้วน่าจะไม่ได้ให้ดูแบบ ไซส์ตรงนี้นะคะ นี่จะมีไซส์ตรงนี้ ก็พื้นก็จะเป็นสีครีมนะคะ สวย เยี่ยมค่ะ แล้วก็นี่ตัวนี้ <laughs> รอบที่แล้วก็น่าจะลืมให้ให้ดูแบบข้างข้างในนี่ด้วยนะคะเนี่ย ก็ สีก็ <laughs> สีก็จะแบบ เป็นสีดำกลืนลงไปนะคะ เหมือนกันกับตัวนี้ นี่อันนี้คือเป็นการลองใส่ครั้งแรกเลยนะคะทุกคน นี่พอดีมากค่ะ ตัวนี้จะเป็นไซส์ที่ความยาวที่ ยี่สิบห้าจุดห้า นะคะ มาดูสีดำตัวนี้ ออมสั่งไซส์ ยี่สิบหก นะคะ ความยาว ความยาวก็จะเหลือนิดนึงเหมือนกันค่ะ แทบจะไม่ต่างกันเลยนะคะนี่ อืม แทบจะไม่ต่างเลย อืม นี่ สีดำ ประมาณนี้ค่ะ ว้าว สวยมาก ก็จะมีความแตกต่าง อันนี้ก็จะเป็นแบบหวานๆหน่อยค่ะ ตัวนี้ก็จะแบบเท่ๆ ประมาณนี้นะคะ อืม ไปแล้ว จริงๆแล้ว บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าใครแวะมาแถวนี้ สามารถมาดื่ม โกโก้ โกโก้ได้ที่ นี่บ้านแพะกาแฟนะคะ แล้วก็มาให้อาหารน้องๆด้วยนะคะ มีทั้งแพะทั้งกวาง ทั้งวัว ทั้งไก่ ทั้งเป็ด แล้วก็ ร่มรื่น แต่ว่าอาจจะ ติดนิดเดียว ที่จอดรถอาจจะไม่ได้เยอะมาก แล้วก็ ติดถนนด้วย ก็จะได้ยินรถเสียงรถผ่านไปผ่านมาตรงนี้นะคะ อาจไม่รู้ว่าจะเข้าคลิปมากน้อยแค่ไหนนะคะ ก็ถ้าเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะคะ แต่ว่าบรรยากาศดีมากค่ะ ไปแล้ว กับโกโก้เข้มข้นดีค่ะ